สวัสดีครับ English for Business ใน part ที่ สาม นะครับ จะเป็นเรื่องของ grammar นะครับ คนไทยเป็นไง ถนัดไหม ถนัดเนอะเราชอบเรียน grammar <laughs> ใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีทั้งในมุมที่แบบทำให้เราแบบไม่สนใจเรื่องของ conversation หรือว่า flow เนอะแต่ในมุมที่ดีที่ถูกต้องคือเมื่อเรา flow ได้แล้วเนี่ย เราก็ควรจะกลับมาเช็ค grammar ให้มันถูกต้องให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร ให้มันดูสละสลวยนะ คนก็จะดูว่าเฮ้ยแบบเรามีการศึกษาที่ดีนะ พูดถูก grammar อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่แบบพูด แต่ถ้าไม่ถูกมันก็สื่อสารได้นะอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัว แต่ถ้าคุณอยากสื่อสารให้ดีขึ้นเนี่ย ก็ต้องมาเรียนกันนะ วันนี้จะเน้น grammar เลย เริ่มจาก present tense ง่ายสุดนะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะในรูปแบบแรกก็คือ subject บวก verb to be นะครับ ก็คือ verb to be ก็คือ is am are นะภาษาไทยก็จะแบบเป็นนั่นแหละ ฉันเป็นอะไรเงี้ยนะอ่ะเนี่ย ประธานอย่างเช่น I ก็คือฉันใช่ไหม I ก็ต้องคู่กับอะไร มันมันจะไม่ใช่แบบ ประธานอันนึงแล้ว verb to be อีกอันหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะ verb to be มันต้องคู่กับประธานที่ถูกต้องนะครับ I ก็จะคู่กับ am นะครับ ฉันเป็นฉันหรือฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเป็น you we they นะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบบุคคลที่สองนะอะไรกันก็คือคุณหรือว่าพวกเราหรือว่าพวกเขานะ ใช้ว่าอะไร am นะครับ เอ้ยโทษโทษ am ผิดเลยวันนี้คอนเทนต์เลย are นะครับ you are we are they are อย่างนี้นะครับ น่าจะเคยเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วเนอะแต่ว่าทบทวนนะ ส่วน he she it นะครับ เป็นแบบเหมือนบุคคลที่สามเนอะ he คือเขาผู้ชาย she คือเขาผู้หญิง it ก็คือสิ่งสิ่งนั้นมันหรืออะไรเงี้ยที่อาจจะแบบสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เนอะก็จะเป็น is นะ เห็นไหม I am you we they are he she it is นะจำให้ถูกต้องนะ เช่นอะไรบ้าง ประโยคอ่าอย่างเช่นถ้าเป็นแบบเหมือนบุคคลที่สามอย่างเช่น my brother เนี่ยก็คือเข้าไหน เขาก็คือ he she it นั่นแหละถูกปะ My brother is in construction ก็คือใช้ is our customers อ่า นี่ใช้อะไรนะเห็นไหมไม่ตรงโจทย์มันจะยากขึ้นละก็คือ our customer เนี่ยมันเป็น plural ก็คือเป็นพหูพจน์นะไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียว ฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นเหมือน they นั่นแหละ ก็เลยใช้ are นะครับ หมายความว่าถ้าไม่ถ้าเกิดตรงเนี้ยเป็นเอกพจน์หรือว่าเป็นเป็นแบบชิ้นเดียวอ่ะของคนเดียวชิ้นเดียวอย่างเงี้ยก็ก็จะมาตกที่ใช้ is นะ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ my customer are นะก็ใช้ใช้ are จำไว้นะครับจำไว้ Our customer are mainly in the automobile market.
อ่ะ I am a C E O of วัฒนา Machine Tech Company อ่ะก็อันนี้แน่นอน I ก็ต้องคู่กับ am อยู่แล้ว ไปต่อนะครับ เป็น present tense ที่เป็น active นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าคือ active ก็คือประธานเป็นผู้กระทำเนาะ ประธานเป็นฉันเตะบอลฉันทำอะไรนะ ก็จะเป็น subject บวก verb ช่องหนึ่งนะครับ อ่า จะเป็น I you we they ก็แล้วแต่นะ I you we they ก็คือกลุ่มที่เป็นแบบเหมือนพหูพจน์แล้วก็รวม I เข้าไปด้วยนะ จะตามด้วย verb ช่องหนึ่งแบบเขาเรียกว่า infinitive ก็คือแบบไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติมอะไรนะ เป็นแบบรูปแบบดั้งเดิมของมัน เช่น I design, you sell, we represent, they provide อะไรอย่างนี้เนาะ <coughs> โทษทีครับ แต่ถ้าเป็น he she it นะ เป็นแบบบุคคลนี่นะ ที่สามก็จะต้องทำไมเติม s หรือว่า es นะครับ เข้าไปเช่น he designs, he teaches อ่ะทีนี้จะเติม s หรือ es มันมีหลักของมันอันนี้จะไม่ได้พูดถึงนะต้องไปจำเอาเองเนาะก็นะ she sells, it represents, it provides อะไรอย่างนี้เนาะอ่าก็ต้องเติม s หรือ es ถ้าเป็น he she it ตัวอย่างนะ we serve เห็นไหม we serve ไม่ต้องเติมเพราะว่าเป็น we small and medium sized business businesses throughout ชลบุรี we sell mostly อ่ะนะก็ไม่ต้องเติมอะไร เพราะว่าเป็น we แต่ถ้าเป็น he she it ต้องทำไมเติม s หรือ es นะครับ เมื่อกี้คือ active คือประธานเป็นผู้ทำเนาะทีนี้ passive คืออะไร ประธานเป็นผู้ถูกกระทำอ่าเช่น ฉันถูกเตะอ่าฉันถูกต่อย มีคำว่าถูกเข้ามา ไอ้คำว่าถูกนี้ก็จะเป็น verb to be นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น subject บวก verb to be แล้วก็กริยาต้องเปลี่ยนเป็นช่องสามนะ ถ้าเราผันจำได้ไหม infinitive เนี่ยก็คือไม่เรียกว่าไม่ต้องเติมอะไรก็คือเป็นช่องช่องที่หนึ่งถูกไหมช่องสองคือ past tense ก็คือจะเปลี่ยนรูปไป ช่องสามก็จะเป็น perfect นะอ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูเนี่ย verb ช่องสามเช่น known, seen, rated, recognized known นี่คือช่องสามของคำว่าอะไร ของคำว่า know ใช่ไหม know, knew, known seen ก็คือช่องสามของคำว่า see rate ก็คือ rated ก็คือช่องสามของคำว่า rate นะ verb ช่องสามบางทีเปลี่ยนรูป อันนี้ต้องจำเองนะ แต่ว่าบางทีก็จะเติมเติม ed เข้าไป อย่างสองอันอันหลังเนี่ย recognize อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะรูปประโยคเป็นไง เช่น I am I am known ก็คือฉันถูกรู้จักไหม you were อ่ะ you we they โทษที ก็จะเป็น you are seen อย่างเงี้ยฉันเออคุณถูกเห็น ถูกมองเห็น he she it ก็เป็น is นะ เช่น he is recognized ก็คือเขาถูกยกย่อง เขาถูกยอมรับ อ่ะ my company อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็น single นะก็ต้องตกมาที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมก็ต้องเหมือนเหมือนกับเป็นตัวนี้ ก็เอ้ยโทษโทษ <laughs> เอกพจน์ก็คือตรงข้างล่างนะนะ My company is known ใช่ไหมอ่า for its excellent customer service อ่าอันนี้เป็นแบบ passive เนาะ we we ก็ต้องมาตกเป็น plural นะเป็นพหูพจน์ก็คือ we are we are seen as one of the major players in our industry ประมาณนี้ นี้ อันนี้เป็น present tense อยู่นะ แต่ว่าเป็นแบบ positive นะครับ ก็คืออะไร ก็คือหมายถึงว่าเป็นบวกนะ ก็คือเหมือนเดิม I am you were อีก you were อีกทุกทีเลย you we they นะครับ he she it is แต่ว่าแบบเป็นบวกก็คือไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องใส่อะไรก็คือเป็นแบบเป็นเป็นปกติของมันเช่นเนี่ยเห็นไหม I am in นะไอไอเครื่องหมายอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัวย่อของ am เนอะ I am เขาเขียน I'm I'm in sales อะไรอย่างงี้เนาะ with the large pharmaceutical company I'm currently อ่าอะไรเงี้ยนี่คือเป็นบวก I am senior engineer ถ้าเป็นลบล่ะ ก็ง่ายๆ subject บวก verb to be แล้วก็บวก not เข้าไป ฉันไม่ใช่นะ ฉันไม่ใช่อะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นะครับ I'm not a manager here นะ ก็คือฉันไม่ใช่ผู้จัดการอยู่ที่นี่นะ He's not an engineer at this company เขาไม่ใช่วิศวกรอ่ะง่ายๆใช่ไหม positive negative ง่ายๆใกล้ละใกล้ละนี่ adjective adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะก็คือขยายขยายแบบขยายประธานก็ได้อย่างเช่นเนี่ยอ่ะเป็นประธานบวก verb to be นะครับ แล้วก็บวก adjective เข้าไปคำคุณศัพท์มีอะไรบ้างเช่น beautiful สวยงาม sixteen ก็อันนี้เป็นตัวเลขนะ เป็นแบบอายุนะอายุสิบหกก็เป็นเป็นคำขยายได้ happy happy มีความสุข fast เร็วเป็นคำขยายได้ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เช่น I am beautiful ฉันสวย You are sixteen going on seventeen อ่ะเป็นเพลงแล้วไม่ใช่ คุณอายุสิบหก He is happy เขามีความสุขก็ได้ อย่างนี้นะ เห็นไหม หรือถ้าเป็น adjective บวก noun นะครับ ก็คือเอาคำคุณศัพท์มาขยายหน้าคำนามก็ได้เหมือนกัน เช่น adjective คือคำว่า senior ใช่ไหมมาเติมหน้าคำว่า engineer ก็กลายเป็น senior engineer ก็คือแปลว่าวิศวกรอาวุโส ถ้าเวลาแปลเป็นไทยคุณอาจต้องแปลจากข้างหลังนะคำว่าวิศวกรก่อนแล้วก็คำขยายต่อมา วิศวกรอาวุโส อะไร large company ก็คือบริษัทใหญ่ Manage เอ่อ marketing manager ก็คือผู้จัดการด้านการตลาดอย่างนี้นะเห็นไหมหรือเนี่ย red pen long hair blue shoes นะครับอ่าถ้าเป็นรูปประโยคเห็นไหมของอันแรกเมื่อกี้ก็คือ they are fast at selling ก็คือ เขาทำไมเขาเร็วในการขายนะครับ I am a senior engineer อ่ะฉันเป็น senior engineer จบนะครับ อันนี้ก็คือทบทวน grammar ง่ายๆ จริงๆ มีน่าจะน่าจะมีอีกนะ แต่ว่าไม่รู้มันหมดแล้วแบบ past tense หรือว่า present perfect อะไรพวกนี้นะ ก็คือแบบอ่ะ past tense ก็แบบแค่เปลี่ยน verb ใช่ไหมเป็นอะไร verb ช่องสองถ้าสมมติ สมมติว่าเรากลับไปที่ที่อันเนี้ยครับ positive สมมติเป็น positive past tense คุณก็เปลี่ยนเป็น verb ช่องสอง I I was you ก็ต้องเป็น you were อย่างนี้นะ หรือถ้าเป็น present perfect ก็คือถูกทำเออเกิดในอดีต แต่ว่ามีผลปัจจุบันนะ เช่นก็แบบ I am เอ่อ perfected อะไรเงี้ย verb ต้องเปลี่ยนเป็นช่องสามคือฉันก็แบบ perfect มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเอ้ยโทษโทษถ้างั้นมันจะเป็นไอเอ่อมันมันอาจจะแบบกลายเป็นไอ้นี่เนอะกลายเป็นไอตัวอะไรล่ะ ไอนี่ อันนี้มันจะเป็นรูปนี้นะ <laughs> I am perfect <laughs> เออแต่ว่า present perfect ไว้ไว้เดี๋ยวเรามาพูดถึงคราวหลังว่ามันจริง ๆ มันคือคนนั้นอะทำแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่อดีต ไปจนถึงปัจจุบันจะไม่ใช่ passive แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราว่ากัน จบครับ